เรื่องราวประหลาดที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง หลังจากที่อากงในบ้านได้เสียไป แล้วท่าทางของอาม่าก็เริ่มแปลกไปทีละนิด จนทุกคนได้มาพบความจริงสุดหลอน กับเรื่องที่มีชื่อว่า คู่ทุกข์ คู่หลอน
นินทาผี
ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคุณบอย เหตุการณ์ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 15 ปีก่อน ช่วงที่คุณบอยเปิดบริษัทรับกำจัดปลวก ตอนนั้นบริษัทเขามีทีมงานอยู่ 3 คน มีคุณบอย เพื่อนคุณบอยที่เป็นหุ้นส่วน และลูกน้องอีกคน มีวันหนึ่ง มีลูกค้าเจ้าใหม่โทรมาให้คุณบอยเข้าไปดูแลเรื่องปลวกให้ คุณบอยและทีมงานก็เดินทางไปที่บ้านลูกค้าถึงเกือบเที่ยง ตอนนั้นเขาไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้าน เธอก็บอกให้พวกคุณบอยเข้าไปในบ้านได้เลย แต่คุณบอยบอกว่าจะขอสำรวจพื้นที่รอบๆบ้านก่อน ว่ามีจุดไหนที่ปลวกน่าจะเข้ามาทำรังได้บ้าง ส่วนพี่เจ้าของบ้าน เขาก็เดินเข้าไปรอข้างในบ้านก่อน ลักษณะบ้านหลังนี้จะเป็นบ้าน2ชั้น ด้านล่างเป็นปูน ด้านบนเป็นไม้ ที่รอบๆบ้านก็จะปลูกพืชผักสวนครัวเต็มไปหมด ระหว่างที่เดินสำรวจอยู่นั้น ก็ไปเจอกับคุณตาคนหนึ่งยืนอยู่บริเวณหลังบ้าน คุณบอยเห็นแบบนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นพ่อของผู้หญิงคนนั้น ที่บ้านนี้คงจะอยู่กัน2คนพ่อลูก ทุกคนเลยยกมือไหว้ทักทาย แต่คุณตาคนนั้นกลับไม่รับไหว้ เขาจ้องมองมาหาพวกคุณบอยเหมือนสงสัยว่าใครเข้ามาที่บ้าน แล้วสักพักแกก็หันหลัง แล้วไปยืนมองต้นอะไรสักอย่างอยู่ที่ข้างๆบ้าน คุณบอยเลยบอกทุกคนว่าไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่าเราไหว้ทักทายแกแล้ว พอสำรวจรอบๆบ้านเสร็จก็เดินเข้าไปดูข้างในบ้าน พี่ผู้หญิงเจ้าของบ้านก็พูดมาว่า ตามสบายเลยนะ เดินสำรวจดูได้ทุกที่เลย พี่อยู่ที่บ้านแค่2คน ตอนนั้นคุณบอยก็คิดว่าอีกคนน่าจะเป็นคุณตาที่เขาเห็นเมื่อกี้ แต่พี่เจ้าของบ้านก็พูดมาอีกว่า เนี่ย อาม่าพี่ก็อยู่ในห้องนอนนั่นแหละ มีอะไรก็เรียกพี่ได้เลย พอได้ยินแบบนั้น ทั้ง3คนถึงกับมองหน้ากัน แล้วลูกน้องคุณบอยก็พูดขึ้นมาว่า อยู่กับอาม่าเหรอพี่ แล้วเมื่อกี้ที่หลังบ้าน ยังไม่ทันที่ลูกน้องคุณบอยจะพูดจบ คุณบอยก็ไปจับมือเขาเอาไว้ พร้อมกับส่งซิกทำท่าว่าไม่ให้พูด ลูกน้องเลยไม่ได้พูดอะไรต่อ เจ้าของบ้านเองก็เหมือนจะสงสัยเลยถามไปว่า มีอะไรหรือเปล่าน้อง คุณบอยเลยพูดไปว่า เมื่อกี้เห็นว่าด้านนอกบ้านมีต้นไม้ แล้วก็พูดเกี่ยวกับปลวกไปเพื่อพยายามเปลี่ยนเรื่อง หลังจากนั้นทั้งสามคนก็เริ่มทำงานกัน ลูกน้องคุณบอยบอกว่า พี่ ทำไมเมื่อกี้ไม่ให้ผมพูดล่ะ คุณบอยก็ตอบไปว่า เรื่องแบบนี้เราไม่ควรพูดกับลูกค้า เพราะเราแค่มาทำงาน เราอยู่ในสถานที่เขา เราแค่ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอ จากนั้นก็เริ่มแบ่งหน้าที่กันทำงาน คุณบอยบอกลูกน้องไปว่า ให้ไปดูที่ฝ้าเพดานก่อน สำรวจว่ามีจุดไหนที่มีปลวกบ้าง แล้วดูว่าฝ้าที่บ้านหลังนี้สูงโปร่งไหม เพราะถ้าโปร่งก็ยังดีที่มีระยะทาง จะช่วยให้ปลวกเดินทางได้ยาก แต่ถ้าแคบ ปลวกก็จะเดินทางได้ไวขึ้น ส่วนคุณบอยกับเพื่อนก็ไปเดินสำรวจหาจุดที่สามารถเจาะแล้วก็ลงน้ำยาได้ ระหว่างที่แยกย้ายกันไปทำงานได้ไม่ถึง5 นาที อยู่ๆก็ได้ยินเสียงลูกน้องตกมาจากบันได พร้อมตะโกนโหวกเวกโวยวายเสียงดัง จนคุณบอยและลูกค้าต้องวิ่งมาดูว่าเป็นอะไร ลูกน้องก็รีบตรงมาหาคุณบอย ตอนนั้นเขาตัวสั่น แล้วเขาก็พูดกับคุณบอยว่า พี่ หัวคน มันมีหัวคนอยู่บนฝ้าพี่ ทุกคนตรงนั้นตกใจมาก แต่คุณบอยก็ยังไม่เชื่อ คิดว่าลูกน้องคงน่าจะตาฝาด เลยปีนบันไดขึ้นไปดู ปรากฏว่าก็เจอฝ้าโปร่งๆที่มีสายไฟเต็มไปหมด ไม่มีหัวคนอย่างที่ลูกน้องบอก คุณบอยเลยหันไปถามลูกน้องว่า หัวคนที่ไหนของมึงวะ ไม่เห็นจะมีเลย แต่ลูกน้องก็ยังตัวสั่น แล้วก็ชี้อยู่แบบนั้นพร้อมกับพูดว่า มีจริงๆพี่ ผมเห็นเมื่อกี้ มันมีหัวคนจริงๆ เป็นหัวคุณตาคนที่เราเห็นข้างนอก พี่เจ้าของบ้านก็แทรกขึ้นมาเลยว่า ตาไหนน้อง ลูกน้องเหมือนจะสติแตกไปแล้วเขาเผลอพูดไปว่า ก็ตาที่พวกผมเจอข้างนอกบ้านเนี่ยครับ ผมเห็นแกยืนอยู่ พอพวกผมไหว้แกก็ไม่สนใจ ลูกค้าคนนั้นทำสีหน้าช็อก แล้วเธอก็พูดว่า นี่พวกน้องเจออากงเหรอ ทุกคนตรงนั้นได้แต่เงียบ ลูกน้องคุณบอยเองก็กลัวมากๆ เขารีบเดินกลับไปนั่งรอที่รถ ปล่อยให้คุณบอยกับเพื่อนทำงานกันต่อสองคน ตอนนั้นพวกเขายังไม่ได้ถามอะไรลูกค้าต่อ เขาได้สำรวจบ้านจนเสร็จเรียบร้อย และลูกค้าก็ชวนให้ไปนั่งดื่มน้ำ แล้วก็คุยเรื่องสัญญากันว่าจะต้องทำนานขนาดไหนและต้องฉีดจุดไหนบ้าง ระหว่างนั้นเอง คุณบอยก็อยากรู้ว่าคุณตาที่พวกเขาเห็นคือใคร แล้วอากงที่พี่เจ้าของบ้านพูดถึงเขาคือใคร เขาพยายามจะถามแต่ก็ไม่กล้า จนเหมือนลูกค้าจะรู้ว่าคุณบอยคงอยากรู้เรื่องนี้ เธอเลยพูดขึ้นมาเลยว่า น้องอยากรู้ใช่ไหม ว่าอากงที่พี่พูดถึงหมายถึงใคร คุณบอยเลยพยักหน้าพร้อมกันกับเพื่อน แล้วพี่เจ้าของบ้านก็บอกว่า อากงแกเป็นสามีของอาม่าพี่นั่นแหละ อากงแกเสียไปนานแล้ว ซึ่งมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นหลังจากที่อากงเสีย เพราะเหมือนว่าอาม่าจะทำใจไม่ได้ ได้แต่ร้องไห้อยู่คนเดียวตลอด ลูกๆหลานๆก็พยายามช่วยพูดคุยให้แต่ก็ไม่ได้ผล แต่ก็รู้ว่าอาม่าคงจะเสียใจมากๆ จนมาถึงวันที่ต้องไหว้บรรพบุรุษ ด้วยความที่ครอบครัวนี้มีเชื้อสายจีนอยู่แล้ว ปกติจะต้องไหว้ที่หลุมศพ แต่ก็จะมีอีกแบบคือกล่องเหล็กที่เอาไว้ใส่อัฐิของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว บ้านไหนที่ไม่ค่อยมีฐานะ ก็จะเอากล่องเหล็กของมูลนิธิไปใส่ไว้ แล้วถ้าถึงวันไหว้ ก็จะเอากล่องเหล็กนี้มาไหว้แทน ตัวกล่องจะมีอักษรจีนเขียนชื่อบรรพบุรุษที่อยู่ข้างในนั้น ซึ่งกล่องนี้ตั้งอยู่ที่มูลนิธิหนึ่งในวัด ในวันนั้น พี่เจ้าของบ้านก็พาอาม่าไปไหว้ตามปกติ แต่หลังจากกลับมาจากมูลนิธิ อาม่าจากปกติที่แกชอบร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียว อยู่ๆแกก็เปลี่ยนไป แกไม่มีอาการร้องไห้แล้ว แต่กลับมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นมาแทน คืออาม่ามักจะชอบคุยคนเดียวเป็นภาษาจีน แล้วคนในบ้านนี้ก็ได้ยินกันทุกคน ปกติแล้วที่บ้านจะอยู่กัน6คน มีพ่อ แม่ อาม่า พี่เจ้าของบ้าน และน้องสาวอีก2คน หลายๆ ครั้งที่คนในบ้านได้ยินอาม่าพูดอยู่คนเดียวในห้อง ทางพ่อกับแม่เคยเข้าไปคุยกับอาม่าแล้วว่าคุยกับใคร ถ้ามีอะไรก็ให้บอกพวกเขาได้นะ แต่อาม่าก็ได้แต่เงียบไม่ยอมตอบอะไร พ่อแม่เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาหมอจิตเวชดู ว่ามันเกี่ยวกับที่อากงเสียไปไหม สามารถรักษายังไงได้บ้าง แต่พอหมอเข้ามาดูอาการและพยายามรักษาแต่ก็ไม่ดีขึ้น จนมีวันหนึ่ง น้องสาวที่อยู่ในบ้านกำลังจะเอาข้าวไปให้อาม่า พวกเขาก็ได้ยินเสียงอาม่าคุยคนเดียวอีก ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะอาม่าก็คุยคนเดียวบ่อย แต่พอพวกเขาเปิดประตูเข้าไป ปรากฏว่า เขาเจออากงยืนอยู่ด้านหน้าอาม่า ทั้งสองคนตกใจมากถึงกับรีบปิดประตูกลับคืน และด้วยความที่ยังเป็นเด็กและก็รู้สึกกลัวกับสิ่งที่เห็น น้องๆเลยขอย้ายออกไปอยู่หอพักข้างนอก หลังจากนั้น คนในบ้านก็เริ่มเห็นอากงเดินไปเดินมาในบ้านบ่อยขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้ที่เห็นพี่เจ้าของบ้านอยู่กับอาม่าแค่สองคน ก็เพราะว่าพ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัด พอได้ฟังแบบนั้น ทั้งคุณบอยและเพื่อนเองก็เริ่มกลัว คุณบอยก็บอกกับพี่เจ้าของบ้านเลยว่าเดี๋ยวจะขอสำรวจด้านบนอีกสักหน่อย เหลืออีกไม่กี่จุดที่ยังไม่ได้สำรวจ และพวกเขาก็เริ่มเดินสำรวจตรงฝ้าเพดานไปเรื่อยๆ ตอนนั้นเองเพื่อนคุณบอยก็บอกว่า เจอทางปลวกแล้ว ซึ่งเป็นทางเดินของปลวกจากฝ้าเพดาน ถ้าเป็นปลวกลักษณะแบบนี้ก็แปลว่าปลวกน่าจะขึ้นไปชั้น2แล้วต้องรีบเอาออก พวกเขาเปิดฝ้าตามช่องเพดานเพื่อไล่ตามทางของปลวก แต่ยิ่งตามเหมือนปลวกจะยิ่งเยอะ เลยต้องไปเรียกลูกน้องให้เข้ามาช่วย ลูกน้องเหมือนจะเริ่มทำใจได้แล้วเลยเข้ามาช่วย ทุกคนได้ไล่เปิดฝ้าทีละแผ่น จนสุดท้ายไปเจออยู่มุมหนึ่งของบ้านที่มีปลวกกองรวมกัน น่าจะเป็นรัง แต่รังก็ไม่ได้ใหญ่มาก ลักษณะเป็นเนินสูงๆอยู่บนฝ้า พอเห็นแบบนั้นทุกคนก็ตัดสินใจว่าต้องเอาจอมปลวกนี้ออกไป ถ้าเก็บไว้ได้ลามไปที่อื่นแน่ๆ ทุกคนช่วยกันเอาอุปกรณ์มากระเทาะรังจอมปลวก จนสุดท้าย จอมปลวกทั้งก้อนก็หล่นลงมาด้านล่าง ซึ่งตรงนั้นจะมีกะละมังที่พวกเขาเตรียมเอาไว้ จากนั้นก็ทุบจอมปลวกให้แตกออก เพื่อที่จะเอาไปทำลายต่อ แต่จอมปลวกนี้มีความผิดปกติอย่างหนึ่งคือมันแข็งๆแปลกๆ คุณบอยพยายามทุบสักพัก จนได้ยินเสียงอะไรที่อยู่ด้านในจอมปลวกแตกออกมา แล้วสิ่งที่เขาเห็นทำให้ทุกคนตกใจมาก เพราะด้านในจอมปลวกมีหัวกะโหลกคนอยู่ เป็นหัวกะโหลกคนทั้งอันที่ไม่มีฟันกรามด้านล่างแล้วมีแต่ฟันกรามด้านบน พี่เจ้าของบ้านที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมากถึงกับกรีดร้องออกมาเสียงดัง แล้วเสียงแตกที่พวกเขาได้ยินเมื่อกี้ก็เป็นเสียงของกะโหลกที่เขาทุบ ตอนนั้นคุณบอยกับเพื่อนเองต่างก็ช็อกกับสิ่งที่เห็นเพราะไม่มีใครรู้ว่ากะโหลกมันมาโผล่อย่างนี้ได้ยังไง คุณบอยเลยได้ติดต่อไปทางมูลนิธิให้มาจัดการเรื่องหัวกะโหลกให้ ส่วนคุณบอยเองก็อยู่ช่วยทำความสะอาดเป็นเพื่อนลูกค้า ระหว่างที่ลูกค้าเหมือนจะเริ่มตั้งสติได้ เธอก็บอกว่า หัวกะโหลกนี้มันมีลักษณะคุ้นๆเลยโทรไปที่มูลนิธิในวัด จุดที่เก็บอัฐิของอากงเอาไว้ พร้อมกับบอกชื่อของอากง และขอให้เขาเปิดกล่องเหล็กให้หน่อย ซึ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ หลังจากที่มูลนิธิเปิดกล่องเหล็ก ก็เจอกับกระดูกของอากง แต่ไม่เจอกับหัวกะโหลก พี่มูลนิธิเองก็งง ไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องขึ้นได้ยังไง เพราะทุกครั้งก่อนที่จะปิดกล่องเหล็ก จะมีเจ้าหน้าที่เช็คก่อนทุกครั้ง อยู่ๆหัวกะโหลกจะมาหายไปแบบนี้ไม่ได้ ทำให้พี่เจ้าของบ้านสันนิษฐานว่า หัวกะโหลกที่พวกคุณบอยเจอ คงน่าจะเป็นหัวกะโหลกของอากง แต่ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่ากะโหลกอากงมาอยู่ที่ฝ้าเพดานของบ้านได้ยังไง หลังจากที่เคลียร์ทุกอย่างจนเสร็จ เวลาตอนนั้นก็ 3 ทุ่มกว่าๆคุณบอยได้ขอกลับบ้านก่อนและบอกว่าพรุ่งนี้จะมาคุยเรื่องสัญญาอีกที ซึ่งการทำงานของคุณบอย คือเขาจะเข้าไปปีละ4 ครั้ง 3 เดือน เว้น 3 เดือน พอตกลงกันได้แบบนั้น ก็เซ็นสัญญากันเรียบร้อย ในระหว่างที่คุณบอยเดินทางออกมา เขาเห็นว่าประตูของอาม่าเปิดอยู่ และสิ่งที่เห็นคืออาม่านั่งหันหน้าเข้าหากำแพง แล้วที่กำแพงก็มีร่างของอากงยืนอยู่ คุณบอยรีบหันหลบทันที และเขาก็เดินเร็วๆกลับไปที่รถ เพื่อนเขาและลูกน้องเห็นอาการของคุณบอยแบบนั้น ก็ต่างพากันรีบเดินตามคุณบอยมาด้วยอาการกลัว และหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป3 เดือน คุณบอยก็โทรไปหาลูกค้าเพื่อจะเข้าไปฉีดปลวกอีกครั้ง แต่พอโทรไป ลูกค้ากลับบอกว่าขอเลื่อนนัดให้มาวันหลังแทน เพราะตอนนี้ที่บ้านเธอไม่สะดวก คุณบอยด้วยความที่เขาวางแผนการทำงานไว้แล้ว ถ้าเลื่อนก็จะทับคิวกับลูกค้าคนอื่น เลยบอกลูกค้าไปว่า ผมขอเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงได้ไหมครับ ไปฉีดปลวกแค่แป๊บเดียว เดี๋ยวผมก็ออกมา รบกวนลูกค้าแค่ไม่นาน แต่ลูกค้าก็บอกว่าไม่ได้จริงๆ พอดีที่บ้านมีงานศพอยู่ คุณบอยได้ยินแบบนั้นเขาเองก็ตกใจ เลยถามว่า งานศพใคร ลูกค้าก็บอกว่าเป็นงานศพอาม่า แกเพิ่งเสียได้เมื่อ3 วันที่แล้ว คุณบอยเลยถามว่า ทำไมอยู่ๆแกถึงมาเสีย ตอนนั้นก็เห็นอาการแกยังดีๆอยู่เลย ลูกค้าเลยบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนั้นอาม่านอนหลับไปแล้วก็ไม่ตื่นมาอีกเลย ไปเช็คชีพจรดูก็เห็นว่าอาม่าไม่หายใจแล้ว ซึ่งเรื่องแปลกอีกเรื่องที่ลูกค้าบอกมาก็คือ หลังจากที่รื้อที่นอนของอาม่าออก ก็เห็นว่าที่ใต้ผ้าปูที่นอนของอาม่ามีใบชาแห้งๆวางอยู่เต็มไปหมด ซึ่งใบชาพวกนี้ปกติส่วนใหญ่เขาจะเอาใส่กล่องเหล็กสำหรับเก็บอัฐิ เพราะใบชาจะช่วยดับกลิ่นที่อยู่ข้างใน แล้วก็ไม่รู้ว่ามาอยู่บนเตียงของอาม่าได้ยังไง แต่หลังจากนั้นที่บ้านก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นอีก และนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณบอยได้เจอมา ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ